ตอนนี้เวลา แปดโมงสี่สิบหก นัดเพื่อนไว้เก้าโมง แม่งมาถึงแล้ว ไปครับ ไปเจองานที่งาน Caster Day นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่ครับ
ก็ผมกำลังเช็คข่าวสารครับ ซึ่งผมไม่อยากจะเช็คแม่งแล้วจะไปดูตลาด Steam
แล้วทำไมเราต้องเช็คอย่างนี้ครับ
ผมไม่อยากคือช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ Steam เนี่ยเขาลดกระหน่ำ summer sale ราคานี่ตกพวกภาพเลย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
บางเกมนี่ลด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โห
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อน มึงอย่าหลอกตัวเอง เรารอคนอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอ แล้วเรารอใครอยู่ครับ
ครับ รอต้นหม้อครับ ตอนนี้ทำไมเราต้องรอรู้ไหมฮะ
ไม่รู้ครับ
เราไปกันไม่เป็นครับ
โอ้ไอ้ฟักกูตบหน้ามึงอืม
เอ้ย โอเคครับ เจอกันที่งานครับ
วิว
โอเคครับ หลังจากเมื่อกี้นะครับ เราหมดความอดทนแล้วครับ
ใช่ครับเรา
เรา เราเลยเดินกันเลย
เรารอไปเวลาสามสิบนาทีครับ
เราเธอบอกทางแล้ว บอกไล่ให้เราไปก่อน โอเคได้ครับ
เออนี่หมายถึง
ต้นอ้อแหละ
เราแล้วคุณก็บอกเป็นผู้ชาย
จะฮะ กูบอกเป็นผู้หญิง
เอ้าแล้วมึงบอกผู้ชายโอ้
ไม่ครับ ตอนนี้คือเราก็เดินตามทางมาเรื่อยๆครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เริ่มสงสัยแล้วว่า เส้น
ว่าอะไรครับ
เซ็นทรัลมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยนี่ตกเฮ้ยตกลงคนนำทางกูมานี่ไม่รู้ทางไปเซ็นทรัลใช่ไหมเนี่ย
<laughs> นั่น กูไม่รู้ทางอะไรเลย
กูก็ไม่รู้
นี่ครับ
นำทางยังไงของมึงเนี่ยฮะ
เออ นั่นสิ ตอนนี้ครับเราก็ต้องเดินจะด้อยจะด้อยจะด้อย
จะด้อยด้วยนะ
จะด้อยแบบ
ได้โอกาส
คือไม่บอกเลยเว้ยว่า ว่าเขาบอกว่าผู้หญิงมีระเบียบเว้ย กูขอบอก กูขอเถียงว่า
และตรงเวลาครับ
บอกว่าเถียงครับว่าผิดมากเลยครับเพราะ
แย้งทฤษฎี
ครับ เพราะว่านี่ครับไอไอไอคิวเพื่อนผมเนี่ยแม่ง
ทางนี้ครับเวลาเก้านาฬิกาสี่ห้านี่นี่ถ่ายถ่ายนาฬิกาคุณก็ได้นาฬิกาคุณ
นะครับนะ นี่นี่ครับนี่ครับสี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดบวกสามนาทีครับช้าไปเคแล้วก็ผมจะบอกไว้ก่อนนะคือผู้หญิงแม่งช้าจริงครับเพราะว่า
ติงนี่นะ
เนี่ยไอคิวเนี่ยแม่งมาก่อนเวลา ผมมาตรงเวลา
คุณมาไม่ตรงครับคุณขาดไปสองนาทีผมนับอยู่
ไอสัตว์สองนาทีไม่เกี่ยว
โอ้คุณ
แล้วก็ไอ้นี่ก็เกินไปประมาณจะสิบกว่านาทีแล้วเนี่ย
ไม่สิบแล้วครูครึ่งครึ่งแล้วเนี่ยคุณ
<laughs> มันเนี่ยแหละครับ เราก็เลยเดินกันเลย เนี่ยแหละเขาบอกว่าชายฉกรรจ์เจ๋งสุดไง
ซึ่งซึ่งคุณคนนำทางมานี่แม่งก็ไม่รู้ทางด้วย
ไป ไปครับถ้าเราเจอเซนทรัลเราก็ค่อยว่ากันครับ
แล้วรู้ไหมเซ็นทรัลมัน
โอเคครับ หลังจากที่เราไปถามคนท้องถิ่นมา
ถาม บุคคลท้องถิ่นมาครับ
เราก็ได้รู้
เราก็ได้ข้อมูลอันเป็นความจริงว่ายูเนียนมอลล์เนี่ย
ต้องต้องเดินเลี้ยวซ้ายจากเซ็นทรัลนะ
จากเซ็นทรัลครับไม่ใช่ข้ามสะพาน
ไม่ใช่เลี้ยวขวา เกือบเกือบได้ไปไหนแล้วเนี่ย
เกือบได้อ้อมแล้ว
เกือบได้จตุจักรแล้ว
ตกลงข้อมูลจากคุณอ้อนี่เป็นจริงไหมครับเนี่ย
กูไม่รู้ครับ กูเดาอันแรก
โอ้โห
แม่งไม่บอกด้วยนะว่าต้องเลี้ยวไหน โอเคครับ ตอนนี้เราต้องรู้นะครับยูเนียนมอลล์อยู่ไหน
ตอนนี้เราเป็นชายคู่หูสองคนที่กำลังหลงทางใน ประเทศไทย
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอัปเดตสถานการณ์แล้วกัน
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานลอยนะครับตอนนี้ผมถือกล้องชั่วคราว
นะครับก็เอาจากใจเลยนะนั่นน่ะยูเนียนมอลล์ส่องไปเลย
อ่าฮะ ไอเราก็หาตั้งนานเนาะ
เนาะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เมื่อกี้เราเดินมาจากทางนู้นครับเลยป่านั้นไปนิดนึง
เขาเรียกว่าทางซ้าย
ซึ่งซึ่งถ้าจามจริงเราต้องอ้อมนู่นเลยครับอ้อมมาแล้วก็เข้าตรงนี้โอ้โห
ขอบคุณคนท้องถิ่นนะครับที่บอกชายฉกรรจ์
โอ้ขอบ <laughs> เราบอกให้คู่หูกระทอกกระโหลกไปทีนึง
ป่ะ
น่านะครับทางที่ต้องเดินมาถ้าเราไม่ได้ถาม
โอเคครับก็อย่าไปดูกันที่ตรงลงทะเบียนแล้วกัน
ว่ามันจะมีอะไรบ้าง
ไป บอกความรู้สึกหน่อยหลังจากที่เรามาถึงยูเนียนมอลล์
ตอนนี้คอแห้งมากครับคอแห้งว่าเถียงกับมึงนี่แหละ
แล้วยูเนียนมอลล์เปิดเอ้ยแล้วไอ้บัตรสันเปิดที่จะซื้อน้ำไหม
ไม่ครับตอนนี้ผมกำลังจะขาดน้ำตาย
นี่ครับเจอเนี่ยครับนี่คือตัวต้นเหตุของเหตุการณ์ทุกอย่างที่ทำให้เรารอถึงประมาณชั่วโมง
เฮ้ยมืดอ่ะ
นี่ครับตอนนี้ก็เวลา สิบโมงสิบยี่สิบนะครับบวกอีกสามนาทีก็ตอนนี้ได้บัตรคิวของพี่แป้งอันนี้มาแล้ว
เอาไปทำแล้วทำเชื้อเพลิง
ทำเชื้อเพลิงได้ สบายนะครับส่วนตรงนู้นเลย
ซูมหน่อยดิซูมหน่อยซูมหน่อย
คือ ซูมไม่ได้ไง
ได้ก็เลื่อนดิ
ไม่ได้นี่บอกแล้วกล้องมันรุ่นเก่านี่ครับตรงนั้นจะเป็นที่ลงทะเบียนแล้วก็
ไม่ได้
caster อยู่กันเต็มเลยเราไม่อยากไปยุ่งครับ
เยอะเป็นดงดอกเห็ดเลยนะ
ครับเดี๋ยวไปเจอกันในงานฮู้ เอาละครับเอาละครับตอนนี้เราอยู่กับช่วง
เราวิ่งหน่อยไหมวิ่งหน่อยไหม ฉกชิงหน่อยไหม
ชลมุนการวิ่ง
ช่วงฉกชิงครับฉกชิงคิวแรกๆ
ฉกชิง ไปครับเราทุกเห็นไหมครับทุกคนขึ้นไปชั้นหกหมดเลยเว้ย
ไม่มีใคร
นี่ครับ
แวะร้านอาหารแล้วผ่านร้านอาหารนะครับร้านอาหาร
ร้านอาหารนี่โล่งเลย
ดูครับไม่มีใครเข้าเลยครับ
นี่ครับเราขึ้นลิฟต์เลยนี่ครับ
ลิฟต์อะไรล่ะ
พนักไม่ได้ลิฟต์บันไดเลื่อนพนักงานเรานี่น่ายุ่ยเลย ไม่ครับตากล้องต้นอ้อ
โอ้โหไปครับคุณ
เบียดกันเออ
ห้องนู้นมันก็เข้าได้นี่ไงโรงหนังใช่ป่ะแกที่แกบอก
อ่า นี่ตอนนี้มันให้อารมณ์รู้สึกเหมือนอะไรไหม
ผมขอใส่แว่นก่อน
เฮ้ยเคยเคยไปนี่ไหมแบบทุกสิ้นสิ้นเดือนสิ้นสิ้นปีมันจะมีห้างเซลล์เว้ยใช่ไหมแล้วมันจะแบบ
ไปไหนครับ ครับ
เนี่ยมันจะประมาณนี้แหละ
โอ้คุณครับคนน้อยมากครับเดินอย่างเงี้ยดูดิ
เออ มันยังไม่เปิด
มี มีแต่คนขึ้นเลยดิเนี่ยเดี๋ยวคุณถ่ายทางนี้เลยดูดิ
ดูดิ เนี่ยดูสิครับเขาจะขึ้นกันหมดเลยร้านอาหารร้านอาหารแทบไม่แวะกันเลย
เนี่ยคุณดูดิไม่ค่อยมีใครออกอันนี้มีคนคนต่อไปอ่ะ
นู่นออกไปนิดนึง
ออกไปเที่ยวเลย
เออ เดี๋ยวสิเราปล่อยให้ร้านพวกนี้เราได้ไงเนี่ย เนี่ยพนักงานผมก็แม่งเอาแต่ถ่ายรูปนะครับ
เขาเรียกจุดเสี่ยง
นี่ครับเราขึ้นมาชั้นอะไรวะเนี่ย
ชั้นสอง เนี่ยถ้าที่เขาที่เขารอเนี่ยมันเข้าทางนี้ได้ไงมันใกล้กว่า
เออ ไม่แค่สงสัยว่าเคยคิดไหม ว่าตอนเนี้ยเราไม่ได้ออกจากแถวเราห้ามออกเป็นอันขาดเลย
มันมันขึ้น
เพราะมีคนต่อหลังเราเยอะมาก
มันขึ้นตรงนู้นก็ได้นะ นู่นนะทางนู้นนะไม่มี
เขาฉลาดกันนะไปทางนู้นอะแต่
เราขึ้นมาเยอะ
แต่ถ้าเราออกแถวแล้วมันจะ
อันนี้คุณยังอัดกล้องอยู่ไหมเนี่ย
อัดอยู่
โอ้โห คุณดูล่างครับยังไม่มีคนไปเลยครับทำไมไอ้สัตว์โดนอะไร
นี่ครับเรา
งั้นผมไม่ใช้ชั้นบนสุดเนี้ย
ใช่
โอ้โหผมต้องแย่คุณ
นี่ครับไอ้เหี้ยนี่มันจะเท่าตัวคุณแล้วเนี่ยขนาดอยู่
โอ้นี่ขนาดเรายืนกันคนละขั้นเลยนะขั้นบันไดเลื่อนเองตัวเท่ากันเลย
นี่ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาชั้นจะบนสุดแล้วชั้นชั้นสี่แล้ว
สี่ชั้นสี่
สี่เคเขาบอกชั้นต่อไปชั้นสี่
ชั้นหก
ไปอเมซอนหน่อยไหมกาแฟ หิวหิว ตอนนี้ครับยังเอาจากใจนะครับยังไม่เจอคนรู้จักเลยครับรู้จักบางคน
ก็ก็ก็นั่งอยู่ข้างหลังนี่ไง
ไว้ชี้โตดตามมา
เนี่ยเนี่ยคุณลองถ่ายคอผมดิ
ไหน เนี่ยตอนนั้นเรามีคิริโตะครับแอบส่องแอบส่อง <laughs> แอบส่อง
โอ้ชั้นห้ามัน
นี่ครับอือชั้นนี้อาหาร
นี่แหละ นี่แหละที่ไหนว่า
โอ้ย ชลมุนหัด
อืมตรงนู้นคือนั่งคนเดียวสบายฉี่เลย
นี่ครับ ทางโน้นครับเขาจะทางโน้นโล่งมากเรามาอยู่กันทางชลมุน
โล่งโล่งเลยคุณ
กูกลัวโทรศัพท์ตกมากเลย
คุณก็โยนลงมาเลยดิ
ซัมติงกูตกมาก
นี่เจ็ดชั้นเหรอเนี่ย
เพิ่งจอแตกเมื่อตอนอาบน้ำเองหายุ่งเหอะ นะครับนี่น่าจะชั้นบนสุดแล้วเนาะ อ๋อนี่เหรอนี่ครับเสียงงานมาเลยไปครับ
นี่แน่
ไป ฟึบ นะครับตอนนี้ครับมี I am the hero เข้านะไปดูกันได้ครับ
ดูหนังเพียบเลย
คือตอนนี้กูโฆษณาหนังทำไมก็ไม่รู้
เฮ้ยโอ้เราดูหนังได้ด้วย
โฆษณาหนังทำไมวะ
เฮ้ยขุนพันธ์ขุนพันธ์
ขุนพันธ์ไหนขุนพันธ์ นี่ไงถึงแล้ว
นี่แหละเป็นตึกของบ้าน
โอ้
มาครับดูกันผม
Summer Festival
Caster Day นี่ไง
นี่ครับเราถึงงาน Caster Day ครั้งยิ่งใหญ่ ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ครบแล้วก็พวกคุณสองคนก็ลาก่อนนะครับผมแยกแล้ว
ครับ ครับ
เจอกันครับเดี๋ยวไปเจอกันในเจอกันตอนเที่ยงบ๊ายบาย
อ่า
นี่ครับก็ ตอนนี้กำลังหาใบสำหรับไป งานนี้อยู่นะ ก็ตอนนี้ยังหาทางเข้าไม่เจอ ก็ตอนนี้เจอ พวกคนต่อแถวเอา lucky card ไอ้ lucky draw ไปเก็บแต้มกันอยู่ ก็ คงจะเจอกันในโรง เอาอ่าโอเค เอาละตอนนี้เราอยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ในร้านพิซซ่าครับ
อ่าสิบเอ็ดสิบสองนะครับยูเนียนที่ยูเนียนมอลนะครับทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี่
ก็เนื่องจากว่า <laughs> มันบ่ายบ่ายสองครึ่งแล้วตอนนี้นาฬิกาผมบ่ายสองครึ่งแล้ว
อ่า โอเคครับก็ซึ่งปัญหามันคืออะไรรู้ไหมครับคนมันเยอะครับแล้วมันแทบจะไปขอลายเซ็นใครไม่ได้เลยครับก็เลยคลิปนี้อ่ะ
อืม แน่นมากครับคนแน่นมากขนาดอยู่ในมอที่ไม่ถึงเอเคอร์เลยฮะ
เออคลิป เออเนี่ยครับเนี่ย
ไม่ถึงครึ่งเอเคอร์ครับ
เราเลยพอตอนแรกกะจะอยู่ถึงจบงานนะแต่ทนไม่ไหวครับดีเลยครับ
มันต้องลงมาก่อนมันต้องลงมาก่อน
ลงมากินเลยครับอาจจะอาจจะขึ้นไปแบบขึ้นไปรอผลประกาศ Overwatch แจกของอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราอาจจะไปดูหนังสักเรื่องหนึ่ง
ครับ
อาจจะนะอาจจะ
อาจจะเพราะอาตังอาจจะไม่อาจจะ
ใช่เราต้องทะเลาะกันก่อน
ครับเราก็ถึงช่วงที่ทุกท่านรอคอยครับรีวิวอาหารครับเดี๋ยวอาหารมาเจอกันครับ
เดี๋ยวเราจะเราจะตัดไปก่อนนะคุณไม่ต้องเอามือบังกล้องนะคุณตัดไปเลย
ไหนครับเราได้พิซซ่ามายัง
อืมได้แล้วโอ้โหก็ถ่ายอยู่ตรงเนี้ย
อืมไหนไหนตักเลยตักเลยจัดเลย สักชิ้นเออจัดเลย
จะเลยเหรอ
จัดเลยเนี่ยดกมาเลย
กี่ปีนะไม่กินพิซซ่าเนี่ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อ่ะคุณน้องก่อนเลยครับ
ไม่เป็นไรมึงเลย กูเป็นคนถ่ายกูได้หลังได้
อืมดูมันยืดดิดูมันยืดดิ
เลยตักไปของตัวเองเลยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเอาซ่อมซ่อมไปเคลียร์
โหเดี๋ยว
ปล่อยกับมันไปก่อนแล้ววางจานเลย อุ้ยเอาซ่อมเลยซ่อมเคลียร์ดิ
อืมดูมันยืดดิอุ้ย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตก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 โอ้
เสียดายของ
เฮ้ยเอามามามา
<laughs> เสียดายเสียดาย
โอ้ไหนเฮ้ยนี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปรุงก่อนปรุงก่อนนี่
ผมแล้วคุณ
นี่นี่เลย จัดเลย
โห
จัดเลยเป็ดพริก เปปโรนี่ ครับ เอาแว่นออก
เอ้ยคุณแว่นผม
อย่าเพิ่งโอ้ยมาอีกอันแล้วเป็น เหมือนคล้ายๆทาบาสโกไม่ใช่ทาบาสโกเป็น
นี่มันคืออะไรเนี่ย
อันนี้เป็นไอ้นี่พลาดไปเถอะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องจัดการครับเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่กับผมและคิวคนเดิมครับ กับพิซซ่านะครับ
อืมอร่อยมากคุณ
อืมสุดๆอ่ะ จัดเลยนะ โอ้
ง่อม
อือหือชีสเยอะมากอือหือ
อืมสุดยอด ไม่ได้กินตั้งนานสุดยอดเลย
เดี๋ยวเจอกัน เราจะขอพักครึ่งก่อนแล้วกัน ก็ไม่มามั่ง มาทำร้ายคนดูเรื่องนั้น แค่นี้แหละ
ผสม
เออ หลังจากกินมาทั้งหมดอย่างละสามสาม นั่นก็เหลือของคิวคนสุดท้ายแล้วก็ เนาะ อิ่ม
เฮ้ยผมผมได้แค่ครึ่งท้องเอง
เอื้อ แล้วก็ เดี๋ยวจะพาเดินห้างกันหลังจากกินเสร็จนะครับ
<laughs> ย่อย
ต้องหาอะไรย่อยแล้วครับ
เดินย่อยไม่ต้องหาอะไรทำย่อยไม่หาอะไรย่อย
แล้วพวกเรา ตอนนี้ผมรู้สึกว่าพวกเราจะ hardcore มากคือตรงที่ว่าอะไรนะ
อะไรครับ
เราเรากินอาหารแพง
ตอน
ในช่วง Steam sale
เร็วแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะบางเกมเนี่ย
โอ้แรงแรง เนี่ยเอา damage ไปครับท่านผู้ชมครับ
ปัญหาเสียเงินไร้แรงครับโอ้โหทำกล้องเสียไปเลย
เอาครับจัดไปครับทุกคนขอให้มีความสุขครับลงต่อเออ โอเคครับ ก็อยู่กับพวกเราอีกแล้วนะครับ ก็เรา
จะเป็นเป็น
เรามาลง บี เอ็ม อาร์ ที กันครับ ตอนแรกเรามาทางรถเมล์ครับ
รฟมครับ
เราจะรอเฟี้ยวๆกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับ มีปัญหาครับ
คือ
ไม่รู้จะไปตรงไหนครับ
<laughs> ไม่รู้เลนซ้ายเลนขวาเราต้องไป
ใช่
ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันในช่วง
เอามา
สองคู่หูตะลอนหลงทางครับ
ครับ ไปบางซื่อ ไปหัวลำโพง เราต้องไปไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวมันจะมีทางทางบอกอยู่
ไปบางซื่อหัวลำโพง
โอเคปะ เราไปดูทางกัน
เดี๋ยวต้องดูแมปก่อนดูแมปครับ เนี่ยเราจะไปจตุจักร จตุจักรจตุจักร
เอ้า มันไม่ยอมกลับมา
เนี่ยสวนจตุจักร
ไม่แต่มันไม่ขึ้นนะ มันลงมา
ใช่
เดี๋ยว
หัวลำโพง
หัวลำโพงกลับไปแล้ว
เดี๋ยวคุณกำแพงเพชรบางซื่อไปบางซื่อดินี่ไปบางซื่อนี่ไง
อ๋อไปบางซื่อ
บางซื่อ ใช่เราเราก็ต้องไปเลนนี้
โอเค
เออแล้วนั่นอะไรวะนั่นน่ะ
ไป นั้นเรารอตรงเนี้ย หาที่ยืนก่อน เซเว่นไนท์ ไปเรารอ
เออซื้อไหนทำไมนี่เหรอ
เออ
รถไฟฟ้าใต้ดินอีกอะ
ใช่
โอ้ไม่อยาก
มาแล้วครับ เรานั่ง เอ็ม อาร์ ที มากี่นาทีครับ
หนึ่งนาทีครึ่งครับ
ไม่ใช่ <laughs> แทบไม่ถึงนาทีเลย
ล้อเล่นครับล้อเล่นสองนาทีครึ่งครับไม่ถึงสามนาทีซ้ำไป
เหมือนไม่ได้นั่ง
เราเข้าไปตอนนั่นนะครับสามโมงสามสิบสาม เนี่ยผ่านมาสองนาทีเองคุณ
นี่ เออ สุดยอดเลยขอบคุณ
เออ
เอ็ม อาร์ ที
เฮ้ยเราไปแยกเลนซ้ายขวาได้ไหม
เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับ ก็เนื่องจากว่าหลังจากที่เราไปงานไทยแลนด์โคมิคอนมาแล้ว ก็อย่างที่เห็นภาพบรรยากาศไปตอนต้นแล้วก็ ปีบอกเลยครับว่าไม่ได้ถ่ายเลยมากครับ คนเยอะมากครับ เลย แทบไม่ได้ถ่ายเลยครับ ก็ เห็นกันไปแค่นั้นแหละ มันคือคนมันเยอะจริงถ่ายยาก ก็ เรามาโชว์ของที่ได้ก่อนดีกว่า ของที่ได้นะครับ เอาอะไรดี เดี๋ยว ค่อยๆหยิบก่อน เอาเป็น นี่ก่อนเลยกันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นของฟรีนะ เนื่องจากว่าผมไม่อยากผมไม่ค่อยอยากซื้ออะไรตอนนั้น ก็มีแผ่นเกมของ ไลท์ออไซนะครับ ใช่ป่าวะ หาไม่ถูก นี่ครับ มีประมาณสองแผ่นนะครับ ที่ได้มานะครับ เป็นเกมฟรี แต่เขาให้แผ่นมาก็ ไม่รู้จะทำไง น่าจะไปให้เพื่อน แล้วก็มีของแผ่นเทลนะ แผ่นเทล ก็เนี่ยแผ่นเกมก็ประมาณนี้ แล้วก็มีอ่า อะไรอ่ะ เป็น ไอ OS Caster Card นะครับ เป็น มีประมาณนี้ครับ มีพี่กิฟ มี Master Gamer มี Bangamo Game Caster นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ไปสุ่มสามครั้งนะครับ ได้สามคนนี้มานะครับ แล้วก็ เอาเป็นอะไรดี ขอโทษที่มันดูแบบน่าเบื่อหน่อย เพราะว่าผมเพิ่งตื่น เนี่ยเพิ่งตื่นจริงๆ ผมก็จะเสียงแบบนี้แหละ เพิ่งตื่น คือต้องอัดคลิปแต่เช้าเลย จะได้ตัดต่อให้ถูกต่อไปนะครับ มันก็จะเป็นอ่า โค้ดนะ พวกโค้ดของเกมต่างๆ ก็จะเป็นของ เทลนะ เป็นชุดเกราะโบราณนะ ให้โฟกัส ไม่ดูรหัสหรอกบอกเลย แล้วก็เป็นอีกสองเกมนะ เป็น นี่ครับ ก็จะเป็น item code เหมือนกัน คือเกมเนี้ยมาเนี่ย มันแจก item code เยอะมาก ต่อไปก็จะเป็นเสื้อครับ เสื้อตอนที่ได้มาฟรีครับ นี่คือเสื้อ ของ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูแล้วกันว่ามันคืออะไร ผมแกะเลยแล้วกัน เป็นของ X เอ็ก เอ โอ ซี มันเป็นแค่ค่ายเกมหรือว่าเป็นเกมวะ นี่ครับ อย่างเงี้ย ไซส์ก็ไซส์ M ก็ได้มาฟรีนะ ไปเอาไอ้เจ้าสะสม lucky lucky ครบ ได้ละสะสมสแตมป์ครบเจ็ดอันนะก็ได้มา อีกอันนึงเป็นเสื้อของ โอเคครับ ต่อไปเป็นพวกเสื้อละครับ เสื้อก็จะเป็น มีหลายอันนะ เอาอันแรกเลยเป็นของ อะไรผมอ่าน ผมไม่รู้มันอ่านว่าไงนะ ก็เป็นของ ผมจะได้บอกเป็นตัวอักษรกันก็คือ X A O C นะครับ นี่ครับ X A O C เป็นเสื้อที่ได้จากการสะสมสแตมป์ครับ เราไปสุ่มดู แล้วมันก็ได้เป็น เสื้อมานะ ก็หมายเลขหนึ่ง ก็ได้อันนี้แหละ ต่อไปครับ คืออันนี้ผมซื้อเองครับ เริ่มมาซื้อเองกันบ้างดีกว่า ก็เป็นเสื้อของ ONLINE Station นะครับ Race Game ฝ่า สวยดี ผ้านุ่ม ก็ ไม่ต้องเปิดเนาะ น่าจะรู้กันอยู่ ต่อไปก็เป็น อ่า wristband บ้าง เนี่ย wristband เป็นนะครับ ชื่อ ชื่อเหมือนไอ เสื้อตัวเมื่อกี้กับ I love online station นะครับ โอเคครับ นี่ประมาณสองอันแล้วมันติดกัน ใครรู้วิธีเอาออกบอกด้วย อยากเอาออกมากเลย เนี่ยด้านหลังข้างในก็จะเขียนว่า อ่า สองพันสิบห้า Caster อ่า เอ้ย Online Station Caster นะครับ นี่นะโอเคประมาณนี้ แล้วต่อไปก็ขอเรื่องของเลยอีกสองอย่างนะ อ่ะ เอาเป็นนี่แล้วกัน คือผม อย่างที่ผมบอกครับ ผมได้ไป อ่า D Pocket ไอ D Pocket ไอ Exclusive Meet and Greet with อ่า ซีบิงนะ ก็คือไปกับไปเจอพี่แป้งร้องเพลงสดๆในโรงหนังนะครับ ก็ในก็นี่ครับ เป็นใบแบบนี้ แต่ขอไม่บอกนะว่าในงานเป็นไงนะ มัน Exclusive ขอเก็บไว้เป็นความลับละกันครับ แล้วก็มีที่นั่งให้เลือกครับ ก็เนี่ยก็เป็นที่นั่งผมเป็น เอฟ หก นะครับ แล้วก็นี่เป็นลายเซ็นพี่แป้งนะครับ คือไม่มีกระดาษ ไม่มีอะไร ไม่มีกระดาษให้เซ็นนะ เอานี่เลยแล้วกัน ง่ายดี แล้วก็ได้นี่มา เป็นลูกอม ลูกอมซีบิง คืออันนี้เขาแจกฟรีตอนไปถ่ายรูปกับคู่พี่แป้งในงาน ในงานนั้นแหละ ก็ขอขอบคุณทาง D Pocket นะครับ ที่ ที่แบบมาเขาเรียกว่าไง มาให้จับให้ได้ผมไป เอ่อ Exclusive งาน Exclusive แบบนี้ครับ เดี๋ยวว่างๆจะทำคลิปบอกเพื่อนๆนะว่า D Pocket มันดีไงครับ เดี๋ยวเจอกันนะ ก็โอเค ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้ยไปนอนต่อแล้ว